พาคุณผู้ฟังไปดูเรื่องของประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก
อืม
คือนอกจากที่เขาจะมีความสุขที่สุดในโลกแล้วเนี่ยเขายังได้รับการจัดอันดับว่ามีความสุขที่สุดในโลกเป็นปีที่ หก ติดต่อกันแล้วนะคะ
โอ้
เป็นรายงานความสุขโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ จัดทำโดยเครือข่ายวิชาการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ เขาเผยแพร่ข้อมูลออกมาเนื่องในวันความสุขสากล ซึ่งก็ตรงกับ
อืม
ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าประเทศฟินแลนด์ยังครองอันดับหนึ่งประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก
อืม โอ้โฮ แค่ชื่อก็มีความสุขแล้ว ฟิน <chuckles>
<laughs> ชาวฟินแลนด์เนี่ยมีประมาณ ห้าล้านห้าแสนคนนะ แต่ว่าฟินแลนด์นะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกด้าน ทั้งความเป็นอยู่
อืมๆ
การศึกษา ความปลอดภัย สวัสดิการด้านต่างๆอัตราคดีอาชญากรรมก็ต่ำ
อืม
ความไม่เท่าเทียม ความยากจน อยู่ในระดับต่ำที่สุดในโลก